สวัสดีครับ นี่คันที่เอามาโมฮะ modify
นะคือแต่คณะใบเมือง
ฮะ
แล้วทำไมใบเมืองคณะ
ก็นี่ฮะเดี๋ยววางตุ๊กตา power จัดทรงให้ เข้ากันนะแล้วก็ เอาเครื่อง เอ้ยก็ เอาวางเครื่องสุดท้ายดีกว่า ทีนี้ก็ใส่เข้าไป เนี่ยแท่นเครื่องครับ แท่นเครื่องหรือแท่นตุ๊กตานี่ น่าจะแท่นตุ๊กตาเพราะว่ามีแหวนรอง นี่บางโคลน นี่ เกือบแล้ว จะได้ส่งแล้ว เกือบได้ส่ง นี่อะไร เดี๋ยวจะได้ปูพื้นแล้วนั่นแผ่นเหล็กมาแล้วนะ ปูพื้น นี่เหล็ก กลางน้ำ6 มิลหน้าเซล ตัวนี้ก็6 มิลเนี่ยแต่เป็นเหล็กฉาก เหล็กฉากนี่ไม่ใช่6 มิล เหล็กฉากนี่ประมาณ4 มิล4 มิล อันนี้6 มิล นี่6 มิล หนาๆทั้งนั้นเลย น้ำหนักแน่นอนนะหนัก นี่พวกท่อแป๊บ น้ำมันเบรกพวกท่อแป๊บเบรกนี่ เดี๋ยวก็ต้องเช็คดูว่า ใช้ได้ก็เอาอันเก่าถ้าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยน ให้ลูกค้าใส่ใหม่พวกหัวพวกเนี้ย เพราะว่ามันเป็นเบรกเนาะมันต้อง แน่นหนาครับถ้ามันรั่วมาเดี๋ยวเบรกไม่อยู่ เกียร์ตัวเดิม เดี๋ยวจะทำด้ามเกียร์ให้ใหม่นี่ ด้ามเก่าไม่ work เท่าไหร่ โอ้นี่ยัน ยึด ไม่ไปไหนหรอกเนี่ยยึดน็อต หลายตัว ตัวนี้เป็น คลัตช์น้ำมันเหมือนเดิมครับคลัตช์น้ำมันเบรกน้ำมัน เดิม กวาด เจ๊เปิดตู้เย็นมาเร็วเร็วเจ๊ เปิดตู้เย็นมาเลยดูนั่งดูแต่โทรศัพท์ เฮ้ยช่างเอ็นซันแล้วนะ
จับยังไม่อยู่แล้ว
เจ๊ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ยินหรอก
เดี๋ยวเอาไปลงยกโซเชียลเลย
เราเบิร์เบียร์
นี่ฮะใกล้แล้ว ใกล้ได้ทรงแล้ว ไอ้วินนี่เป็นวินของลูกค้านะครับเนี่ยเสลองเนี่ย มันเหมือนเหล็กทำเองอ่ะ เป็นประมาณ6 นิ้วอ่ะ เนี่ย คือ ใส่วินล่างเล็กๆใส่วินบนใหญ่ๆเดี๋ยววิ่งเร็วมากนะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีแรงบรรทุก ก็แนะนำให้ใส่วินสัก วินล่าง6แล้วก็วินบนก็สัก4 นิ้วครึ่งหรือไม่ก็5 นิ้วพอดี เอา ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากติดตามช่อง นี้เลยครับสวัสดีครับ